สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วใน รายวิชาคณิตศาสตร์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกการลบ จากสถานการณ์ที่มีคำว่าน้อยกว่า ใบกิจกรรมที่ 2.4 เขียนวงล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอก และเขียนคำตอบในช่องว่าง ข้อ 1 ฟาร์มแห่งหนึ่งขายไข่ไก่ได้ 27,100 ฟอง ขายไข่เป็ดได้น้อยกว่าไข่ไก่ 14,280 ฟอง ฟาร์มแห่งนี้ขายไข่เป็ดได้กี่ฟอง ต่อไป เรามาดูว่า สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคือ ฟาร์มแห่งนี้ ขายไข่เป็ดได้กี่ฟอง อย่าลืมวงกลมล้อมรอบนะครับ ต่อไปจะเป็นว่าโจทย์บอกอะไรเราบ้าง โจทย์ บอกว่า ขายไข่ไก่ได้ 27,100 ฟอง และก็ขายไข่เป็ดได้น้อยกว่าไข่ไก่ 14,280 ฟอง นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้นะครับ วาดภาพแสดงแนวคิด โจทย์ฟาร์มแห่งหนึ่งขายไข่ไก่ได้ 27,100 ฟอง ขายไข่เป็ดได้น้อยกว่าไข่ไก่ 14,280 ฟอง ฟาร์มแห่งนี้ขายไข่เป็ดได้กี่ฟอง ดูเราขายไข่ไก่ได้ 27,100 ฟอง ส่วนไข่เป็ด เรารู้จำนวนหรือยัง ยังไม่รู้ แต่รู้ว่าขายไข่เป็ดได้น้อยกว่าไข่ไก่ 14,280 ฟอง เราจะหาจำนวนไข่เป็ดได้อย่างไร เราจะหาได้อย่างไรนะ เราจะหา จำนวนไข่เป็ดได้อย่างไร ก็ให้นำ 27,100 ลบด้วย 14,280 ดูต่อไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 27,100 ลบ 14,280 เท่ากับสี่เหลี่ยม เราลองมาตั้งลบกัน 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 8 ได้ไหม ไม่ได้ทำการยืม 1 จาก 0 ก็เป็น 10 10 ลบ 8 ได้หรือยัง 10 ลบ 8 ได้แล้ว เหลือ 2 1 ถูกยืมจะเหลือเท่าไหร่ 0 0 ลบ 2 ได้ไหม ไม่ได้ 0 ก็ทำการยืม 7 เป็น 10 10 ลบ 2 ได้แล้วเหลือ 8 7 ถูกยืมจะเหลือ 6 6 ลบ 4 เหลือ 2 2 ลบ 1 เหลือ 1 มาลองสรุปคำตอบกัน เราจะสรุปคำตอบจากสิ่งที่โจทย์ถาม ลืมหรือยังว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า ฟาร์มแห่งนี้ขายไข่เป็ดได้กี่ฟอง เราได้คำตอบแล้วเมื่อกี้ ฟาร์มแห่งนี้ขายไข่เป็ดได้ 12,800 ฟอง มาลองทำใบงานกันจากที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่ ขายไข่ไก่ได้เท่าไหร่ 27,100 ขายไข่เป็ดได้ จุดจุดจุดฟอง แต่น้อยกว่าไข่ไก่ 14,280 ฟอง อย่าลืม เขียนประโยคสัญลักษณ์ 27,100 ลบ 14,280 เท่ากับสี่เหลี่ยม เรามาตั้งให้ตรงหลักเพื่อให้ง่ายต่อการลบ ดู 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 8 ได้ไหม ไม่ได้ ทำการยืม 1ได้ 10 10 ลบ 8 ได้แล้ว เหลือเท่าไหร่ เหลือ 2 1 ถูกยืม จะเหลือ 0 0 ลบ 2 ไม่ได้แล้ว ยืม 7 0 ก็จะได้ 10 10 ลบ 2 เหลือ 8 7 ก็จะเหลือเท่าไหร่ 7 ก็จะได้ 6 จะเหลือ 6 มันจะได้ 6 ลบ 4 เหลือ 2 2 ลบ 1 เหลือ 1เราได้คำตอบแล้วว่าขายไข่เป็ดได้ 12,820 ฟอง ต่อฟาร์มแห่งนี้ขายไข่เป็ดได้ 1,820 ฟอง ต่อไปก็ให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 2.4 แล้วมาพบกันใหม่ในใบกิจกรรมถัดไป ขอบคุณครับ